นี่ครับค่ายบังไฟ ฟ้าใหม่เสือโหยครับ สามบั้งครับ ยังรอนั้นอยู่ พอแล้วเพชรพอแล้ว อันนี้พร้อมจูดแล้วครับ อันนี้พร้อมจุดแล้วครับ
เอาอยู่ก็ถ่ายเรียนใช้น้ำเนาะ
พร้อมจุดครับ พร้อมจุดแล้วครับ นี่ครับ เสรินเสียง ทีมงาน มีทีมงานครับ น้องๆเขาทำครับ นี่เจ้าของครับ เสื้อสีน้ำเงินคนนี้เจ้าของครับ เจ้าของค่าย เจ้าของค่ายฟ้าใหม่เสือโหยครับ
ได้ไหนวะเบี้ยมาให้
นี่ครับทีมงาน มาหาหลังมึง
นั่นบัก
หาหลังเสือมึง
เขียนแล้วเลยว่ะ ผู้ขี่
นี่ครับ
อย่างว่าที่คือตัว ไปนั่นไปนั่น บอลไหนเป็นเดือ
พร้อมไปฐานจุดแล้วครับ พร้อมเข้าฐานจุดแล้วครับ เสือโหยเต้ยสู่ฟ้าใหม่เสือโหยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ฐานนะครับ นี่ครับ กำลังเตรียมขึ้นฐานจุดครับ นี่ครับ กำลังเตรียมขึ้นฐานจุดครับ แก้ว แก้ว นี่ครับ นี่ครับทีมงานครับ อันนี้ครับทีมงานครับ ฟ้าไม้เสือโหยครับทีมงาน เฉินเสียงสองนิ้ว สู้สู้ อย่ารอขึ้นฐานครับ มาแล้วครับ ฟ้าไหมเสือโหยครับ เข้าสู่ฐานจุดแล้วครับ ฟ้าไหมเสือโหย ต้อยสู้ ครับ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  มาแล้วครับฟ้าใหม่เสือโหยครับ มาแล้วครับโอ้โห รูปร่างอย่างสวย สุดยอดครับสุดยอดครับ หวานเจี๊ยบ ฟ้าใหม่เสือโหยครับ เอานะครับฟ้าใหม่เสือโหยครับ
ดึงเสียงดึงเสียง
จะขึ้นฐานจุดแล้วครับ มาแล้วมาแล้วฟ้าใหม่เสือโหย นี่ครับ ฟ้าใหม่เสือโหยทีมงานร่วมมือกันครับตั้ง ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห สวยมากครับสวยมากสวยมาก สวยมากครับสวยมาก ไปดึงใส่เนี่ย ถ่ายวิดีโออยู่ มาแล้วครับ จะเอาขึ้นแล้วครับมาแล้วครับไปแล้วไปลูกไป
อยากให้เหมือนอำเภอเนี่ยพอ
ไปแล้วครับไปแล้วครับฟ้าใหม่เสือโหยครับ
ที่นี่เลย
ฟ้าใหม่เสือโหย ไปแล้วครับ ขึ้นสู่ฐานจุดแล้วครับฟ้าใหม่เสือโหย ขึ้นสู่ฐานจุดแล้วครับ
เอาสว่างเข้า
มาแล้วครับฟ้าใหม่เสือโหย ที่บ้านประขะครับ ตำบลลินฟ้าอำเภอชมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ ดูตอน ขึ้นกันแล้วกันครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ อยู่ที่ 99% ครับพร้อมขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ ฟ้าใหม่เสือโหยอ้าวไปตั้งมานี่ครับ ฟ้าใหม่เสือโหยครับ พร้อมขึ้นฐานจุดแล้วครับผม ไป ไปไหนไป ไป ไปลูกไปนี่ครับ บั้งไฟของ <coughs> ฟ้าใหม่เสือโหยครับหมานมากๆครับวันนี้ หมานมากๆครับ เอามานั่งมานั่งมานั่งแล้วมานั่งแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้แล้วแก้วไทยให้แก้ว
นั่งกันในที่เรามา
ถ่าย
ถ่ายวิดีโอป่ะ
ถ่ายวิดีโอเขากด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 
ไป
มาส่งมามึงจะไปเขาก่อน
3 2 1
ไป
เฮ้
ได้บ่ล่ะนะ
จะกินเลี้ยงกลมไหน
ได้แล้ว เอาแบ่งกันฉันบันชวนไป
มีแต่บ้านพักขาย บ้านแดง
นักเรียนนิ่งน้อง นิ่งน้องนิ่งน้อง